สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันในเรื่องของ Setting Close All นะครับ Setting Close All เนี่ยคือคำสั่งอะไรนะครับ Setting Close All เนี่ยก็คือ การส่งคำสั่งปิดออเดอร์ทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าคุณซื้อด้วย RSI อะไรมานะด้วย เป็นแสนหรือพันหุ้นหมื่นหุ้น นะครับ ถ้าคุณใช้คำสั่งนี้ Setting Close All นะครับ ก็คือเขาจะปิดให้ทั้งหมดเลยนะครับ ในทุกๆออเดอร์ที่คุณเปิดอยู่ นะครับ ดังนั้นนะครับเรามาดูกันว่าเราต้องกรอกค่าอะไรบ้างเพื่อให้ Setting Close All ทำงานนะครับ กรณีแรกนะครับ คุณไม่ใช้ Setting Close All ก็ได้นะครับ คุณใส่เป็น 0 0 0 0 ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าทุกอย่างเป็นค่าศูนย์แบบในรูปนี้นะครับ ก็คือเขาจะไม่ต้องทำงานอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้จุด exit ของเขา กำหนดจุดออกให้เขานะครับ เริ่มนะครับเขาก็จะให้คุณได้เลือก 1 2 3 4 5 ทั้งหมดมี 5 โหมดนะครับ คุณสามารถเลือกได้ถึง 5 โหมดในการที่จะ exit โดยใช้ setting close all ทีนี้เรามาเริ่มจาก stop loss นะครับ stop loss tick size เนี่ย tick size หมายความว่ายังไงนะครับ สมมุติว่าผมใส่ไป 5 นะครับ 5 5 tick หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับ หมายถึงว่านะครับในแต่ละนะครับหุ้นในแต่ละระดับราคานะครับ จะมี tick size ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเป็นหุ้นราคาต่ำกว่า 2 บาท tick size เขาก็คือ 0.01 นะครับ ถ้าคุณใส่ 5 ก็คือ 0.05 บาท นะครับ แต่ถ้าหุ้นที่คุณถืออยู่เนี่ยมัน 200 ถึง 400 บาทนะครับ ราคาอยู่ช่วงนี้นะครับ tick size เขาก็คือ 1 บาท 5 tick size ก็คือ 5 บาท ดังนั้นถ้าคุณตั้ง 5 นะครับ บอทก็จะดูว่าราคาหุ้นของคุณเนี่ย tick size มันเท่าไหร่ นะครับเขาก็จะคำนวณให้คุณว่าคุณวาง stop loss ห่างจากทุนเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ว่าถ้าเป็นหุ้นราคา 200 400 ถ้า 5 tick ก็คือ 5 บาท สมมติว่าคุณซื้อหุ้นที่ 250 มันก็จะไปตั้ง stop loss ที่ 245 ให้คุณ นะครับ อันนี้ก็คือ tick size คำว่า tick size take profit ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ 10 บาท ไอ้10 tick นะครับกระทั่ง 10 tick ก็คือ 10 ช่องราคา นะครับ trailing stop นะครับ ก็อ่ะ5 tick นะครับ คุณก็ตั้งแบบนี้นะครับ ถ้าคุณตั้งทั้ง 3 ตัวแปลว่าอะไรนะครับ โดนอันไหนก่อนมันปิดให้คุณทั้งนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณซื้อแล้วราคาลงมา 5 tick เลย นะครับเขาก็จะปิดให้คุณ นะครับ หรือถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมันขึ้นไป อ่ะ5 tick ก่อน ขึ้นไป 5 tick นะครับ ขึ้นไป 5 ช่องนะครับ trailing stop เนี่ยเขาก็จะทำการย้าย stop loss ของคุณเนี่ยมาที่ทุนของคุณตั้งแต่ขึ้นไป 5 ช่องแรกละ นะครับ ขึ้นไป 6 ช่องเขาก็จะขึ้นเหนือทุนคุณไป 1 ช่อง ขึ้นไป 7 ช่องเขาจะขึ้นเป็น 2 ช่องนะครับ แล้วถ้าราคามันต่ำลงมาคุณก็กำไร 2 ช่อง นะครับนี่คือ trailing stop หรือถ้าไปโดน take profit นะครับขึ้นไปไม่มีหยุดเลย ขึ้นไป 10 tick size เลย 10 ช่องเลยก็จะออกให้คุณทั้งหมดนะครับนี่คือในส่วนของ stop loss take profit แล้วก็ trailing stop นะครับทีนี้นะครับมันเลือกได้อีกนะครับบางคนบอกว่าโอ้ tick size มันยากอะ่ะอยากรู้ฉันคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ทำยังไง ก็เลือกได้นะครับ เลือกได้นะครับ คลิกไปอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะ stop loss เป็น price เปอร์เซ็นต์ take profit เป็น price เปอร์เซ็นต์ trailing เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณบอกว่า 5 tick มันประมาณ 2%มั้งคุณก็ใส่ไป stop loss คุณก็จะ 3%ก็ได้นะครับ หรือ 6%ก็ได้นะครับ take profit คุณจะเอาเท่าไหร่ 10%หรือ 15%ก็ได้ นะครับ trailing stop นะครับ คุณจะเอา 10%ก็ได้นะครับ หรือ คุณจะไม่เอา take profit คุณ run trailing stop อย่างเดียวก็ได้ นะครับ หรือไม่เอา trailing run แต่ take profit อย่างเดียวก็ได้นะครับ ตัวไหนไม่ใช้ก็ใส่ศูนย์ไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ last trailing stop นี่คืออะไรนะครับ last trailing stop นะครับ ก็ใช้ควบคู่กับ trailing ใช้เมื่อคุณวาง stop loss หรือ trailing stop เนี่ยนะครับเขา เมื่อคุณวาง stop loss เนี่ย last trailing stop loss เนี่ยก็จะถูกใช้งานได้ แต่ต้องมี stop loss นะฮะ last trailing stop นะครับ หมายความว่าไง นะครับ ถ้าคุณกด on ไปเนี่ยนะครับ แปลว่านะครับ stop loss เนี่ยตอนแรกคุณวางไว้ 6%ใช่ไหม ถ้าคุณ on ไปแล้วใส่ศูนย์หมายความว่านะครับ ทุกครั้งที่ราคาเนี่ยมันสมมติว่าคุณซื้อ ราคามันถูกทางนะครับ trailing stop เนี่ยมันจะไม่รอเหมือน last trailing เนี่ยมันจะไม่รอ trailing stop ว่าจะต้องกำไรกี่จุดถึงจะย้ายไปที่ทุน อันนี้มันขยับ stop loss ให้คุณทันทีเลย ตั้งแต่ tick แรกที่คุณถูกทาง นะครับ ถ้าคุณใส่ศูนย์นะครับ แปลว่าอะไรมันจะขยับไปจนกว่านะครับ จะขยับไป จนกว่าจะสุดที่ทุนของคุณ นะครับ สมมุตินะผมต้องยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ นะครับ ผมตั้ง tick 6 tick นะครับเป็น tick แล้วกันจะได้เห็นภาพ สมมุติว่าผมไปเทรดหุ้นในราคาที่ 1 บาทนะช่วง 200 กับ 400เนี่ยขึ้นลง 1 บาท สมมติผมซื้อหุ้นมาเนี่ยประมาณ 250 บาทจะได้เห็นภาพ นะครับ มันจะทำการ stop loss ที่ 200ลบ50ลบ6ก็คือ 244 stop loss เขาจะอยู่ที่ 244 นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคานะครับขึ้นไป 251 นะครับ stop loss เขาจะย้ายมาเป็นที่ 245 กำไรอีกบาทหนึ่งนะครับ เป็น 252 stop loss เขาก็ย้ายไปที่ 24 ไม่ใช่246 247 จนมันจะไปสุดที่ 250 ที่ทุนของคุณ ถ้าคุณตั้งตรงนี้ไว้ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าคุณใส่ตัวเลขนี้เป็น 1 tick นะครับ stop loss นะ ถ้าเราซื้อ 250 นะครับ แล้วราคามันขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับ เขาจะมาหยุดอยู่ที่ stop loss ตัวนี้จะถูกยกไปได้สูงสุดคือเหนือราคาทุน 1 tick ก็คือ 251 บาท เข้าใจไหมครับ ก็คือโอกาสที่ คือถ้ามัน last trailing stop ทำงานเนี่ยมันแปลว่าอะไร แปลว่า มาจนสุดแล้วเนี่ย คุณไม่มีโอกาสขาดทุนละ นะครับ ถ้า stop loss คุณอยู่ที่251 ทุนคุณอยู่ 250 นะครับ ถ้ามันลงมา 251 คุณก็เขาเรียกว่าเท่าทุนนะครับ กรณีนี้สำหรับคนที่อยากจะ run trend ยาวมากๆจริงๆ ก็คือ buy and hold แต่ก็ไม่อยากกลับไปขาดทุน นะครับ ก็จะสามารถใช้เวอร์ชันคำสั่งนี้ได้นะครับ ถ้าคุณตั้งได้หมดนะครับ2 tick ก็ได้นะครับ ก็คือให้มันขึ้นไปสุดเท่านี้แหละ นะครับ หรืออีกมันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราเขาเรียกว่าการปรับต้นทุนนะครับ ใช้ last trailing stop ตัวนี้นะฮะ ก็นี่ก็คืออ่ะผมตั้งไว้0นะครับ ก็คือกลับมาที่ทุน นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ day for close day for close เนี่ยเราใช้ทั้งหมด 4 ช่องในการกำหนดมัน นะครับ เบื้องต้น day for close ก็เหมือนกับว่า เราจะใช้แกนเวลานะครับ ในการปิดออเดอร์แทนนะฮะ หมายความว่าไง สมมติว่าคุณตั้งนี้ 1 วัน นะครับ แล้ว min เนี่ยคุณตั้งให้เป็น0นะครับ max คุณตั้งให้เป็น 10%หมายความว่ายังไงครับ ถ้าเขาถือครบ 24 ชั่วโมงนะครับ ถือครบ 24 ชั่วโมง แล้วมีกำไรภายใน 0 ถึง 10%นะครับ หรือตรงนี้จะเป็น 1%ก็ได้นะครับ1ถึง 10%เนี่ยเขาจะทำการปิดออเดอร์ให้คุณเลยทั้งหมด นะครับ แล้วก็จะมีโหมดนี้ก็คือ profit per lot ก็คือ robot คือ นะครับ ถ้าใช้คำว่า robot เนี่ยเขาจะดูทั้งหมด portfolio ของคุณ นะครับว่า1ล้านเนี่ย ถ้าเป็น1ล้าน1หมื่นเนี่ย1วันภายใน1วันเนี่ย ถ้าเป็น1ล้าน1หมื่นเนี่ยเหมือนถึง trigger fund เลยนะครับ แล้ว1ล้าน1หมื่นปุ๊บเนี่ย คือผมเซ็ตเงินให้ robot ตัวนี้1ล้านนะ ถ้า robot ตัวนี้นะครับกำไร1ล้านปุ๊บเนี่ย กำไร10,000ปุ๊บรวมเป็น1ล้าน1หมื่นเนี่ยก็คือ ถ้าถือข้ามวันแล้วมันกำไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำการปิดให้คุณทั้งหมดเลย นะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ profit per loss ต่อ robot นะครับ คือปิดทุกออเดอร์เลย ใครขาดทุนใครกำไรอยู่ไม่รู้นะครับ แต่เราเพราะเราดูเป็น robot นะครับ แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับ profit per order profit หรือ loss per order หมายความว่าไงนะครับ เขาจะดูแต่ละออเดอร์ ใครที่กำไร 1%เป็นต้นไป เขาจะปิดหมดนะครับ ถือครบ 24 ชั่วโมง ใครกำไรปุ๊บเนี่ยเขาปิดทันที เขาไม่ดีละ นะครับคำสั่งนี้ก็คือสำหรับคนที่เล่นสั้น นะครับ แล้วอาจจะไม่มีเวลาเฝ้า หรือว่าเล่นสั้นต้องการ take cash เยอะๆนะครับ ก็ใช้ได้ นะครับ min max ก็ตั้งติดลบได้เหมือนกันนะครับ กรณีถ้าคุณบอกว่าคุณจะตั้งเป็น stop loss แทนนะครับ ถ้าถือ 1 วันแล้วลบ 5%จนถึงลบ 50%อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ก็ตั้งฝั่งลบก็ได้นะครับ คือถ้าขาดทุนแล้ว ก็ไม่ถือดีกว่า ก็เอามันออกไปดีกว่านะครับ ไม่วิ่งในเมื่อฉันเลือกตัวที่จะวิ่ง แต่ถ้ามันไม่วิ่ง ฉันก็เอามันออกไป เข้าใจไหม ก็นี่ก็คือในส่วนของ setting close all นะครับ ย้ำนะครับ setting close all จะปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ คุณอาจจะซื้อมา 3 ไม้ใช่ไหมอาจจะซื้อมา 3 ไม้มูลค่ารวมเป็น140,000นะครับ ถ้าคุณใช้คำสั่งนี้คือมันปิดหมดเลยทั้ง140,000ถ้าคุณซื้อนะ ตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่140,000แล้วมันอาจจะเป็น160,000 170,000นะครับ หรือ120,000นะครับ มันก็จะปิดให้คุณนะครับ นี่คือคำสั่ง setting close all